สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แหวนจะพาทุกคนมาอัปเดตแปลงผักหน้าบ้านนะคะ สองแปลงนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น green cos นะคะ green cos green cos แปลงนี้ก็จะมีอายุได้ยี่สิบวันแล้วนะคะหลังจากย้ายกล้าผักลงดินนะคะก็จะยี่สิบวันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหลังจากย้ายกล้าลงดินนะคะ green cos ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็น Green Oak Red Oak นะคะก็จะมีไอ้ green cos ปะปนมานิดหน่อยนะคะ หลังจากที่เราย้ายกล้าสลัดของเราลง จากกระถางนะคะ ลงแปลงนะคะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องวัชพืชนิดหน่อยนะคะเราก็ต้อง ขยันดูแลนะคะ อย่างเช่นถ้าวัชพืชงอกแบบนี้เราก็จะถอน ไม่ให้เขาโตนะคะเราก็จะถอนหญ้าออก เราก็ต้องสำรวจดูด้วยนะคะว่ามีแมลงหรือว่ามีหนอนรบกวนเขาหรือเปล่า หลังจากที่เราย้ายกล้าผักสลัดนะคะเราก็จะเว้นสักห้าวันนะแหวนก็จะโรยปุ๋ยนะคะ แหวนก็จะใส่ปุ๋ยเม็ดเป็นปุ๋ยยูเรียนะคะแหวนจะไม่ใส่เยอะนะคะแหวนจะใส่บางๆโรยข้างๆแบบนี้นะคะเราก็จะโรยโรยข้างๆข้างๆเราจะไม่ ไม่ให้ ถึงโคนมากนะคะเราจะโรยห่างๆนะคะ วิธีการโรยปุ๋ย หลังจากโรยปุ๋ยได้ห้าวันแล้วเราก็จะเว้น เอ่อ อีกเจ็ดวันนะคะเราก็จะฉีดฮอร์โมนบำรุงใบนะคะ ถ้ามีแมลงรบกวนเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะในการขีดพ่นขับไล่แมลงออกบ้างนะคะ ส่วนสองแปลงข้างๆนี้นะคะก็หลังจากย้ายกล้า ลงแปลงนะคะอันนี้ก็จะมีอายุครบสิบห้าวันนะคะ แหวนจะไม่ปลูกวันเดียวกันนะคะแหวนจะสลับกันห้าวันหกวันจะลง ผักทีนะคะ เราจะไม่ปลูกพร้อมกัน อันนี้ก็สิบห้าวันนะคะต้นกล้าผักสลัดของเราก็จะได้ขนาดนี้นะคะ ส่วนยี่สิบวันเขาก็จะโตแล้วนะคะ อันนี้สิบห้าวัน จะสลับกันลงแปลงเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ปลูกพร้อมกันทีเดียวนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นผักสลัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะดูแลเหมือนกันนะคะหญ้าเริ่มงอกเราก็จะถอนหญ้าออก เพราะว่าเราใส่ขี้วัวนะคะ เราก่อนเราจะปลูกเนี่ยเราบำรุงปุ๋ยด้วยเรา เอ่อหมักดินด้วยขี้วัว ทำให้หญ้า เยอะนะคะ เพราะว่าวัวเขาไปกินหญ้ามาเวลาเขาขี้นี่เมล็ดหญ้าก็จะปะปนมากับขี้วัวนะคะ หญ้าก็จะเยอะนิดหน่อยแล้วก็จะจะต้องขยันดูแลในถอนหญ้าออกนะคะ เราจะไม่ให้หญ้างอกรกขึ้นมานะคะเพราะว่า เราจะกำกำจัดพวกหนอนยากนะคะ หนอนก็จะเข้าไปซอกซอนเข้าไปซุกอยู่ตามหญ้านะคะ เวลากลางคืนเขาจะออกมากัดกินผักของเราทำให้ผักของเราเสียหายนะคะเราต้องทำความสะอาดแปลงผักให้ ปราศจากหญ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกผักสลัด ที่เราเพาะนะคะใส่ตะกร้ามีอายุได้ประมาณห้าวันแล้วนะคะ พอที่จะย้ายกล้าลงถาดหลุมได้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็ จะ เจ็ดวันถึงแปดวันแล้วนะคะ แหวนไม่ได้ย้ายกล้าสักทีทำให้ใบเขาเริ่ม แตกใบออกมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกผักสลัดของเราที่ย้ายจากตะกร้าลงถาดหลุมนะคะ พร้อมที่จะปลูกลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดใบหงิกหรือว่าสลัดแก้วนะคะ ต้นเขาสมบูรณ์มากค่ะ พร้อมที่จะปลูกลงดินแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรีนคอร์สนะคะ สลัดที่อยู่บนต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าต้นนะคะ แหวนก็จะย้ายกล้าลงดินเวลาแหวนย้ายกล้าลงดินนะคะแหวนก็จะสลับกันนะคะ สี่กระถาง สี่กระถางเออสี่กระบะนะคะ สี่กระบะ ถึงแปดกระบะนี่แหวนจะย้าย เอ่อย้ายกล้าลงวันเดียวกันนะคะ พออีกวันหนึ่งแหวนก็จะย้ายอีกแปดกระบะ แหวนก็จะสลับกันย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราจะไม่ย้ายลงพร้อมกันทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเราย้ายกล้าพร้อมกันทีเดียวเนี่ยผักของเราที่ลงแปลงเนี่ยจะโตพร้อมกัน บางคน อย่างแหวนแหวนขายที่ตลาดนัดทุกวันนะคะแหวน เอ่อแหวนมีลูกค้านะคะแต่สำหรับบางคนที่ไม่มีลูกค้าเนี่ย เอ่อถ้าจะปลูกไว้กินเองหรือว่าทยอยตัดขายไปเรื่อยๆนี่นะคะแหวนแนะนำให้สลับกัน ลงดินลงแปลงนะคะ อย่าปลูกพร้อมกันครั้งเดียวหมดนะคะ เพราะว่าเวลาเขาโตเนี่ยเขาจะโตพร้อมกันเลย แต่ถ้าเราสลับกันปลูกเนี่ยนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราจะเอาลงแปลงครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เราสามารถทยอยตัดผักของเราไปได้เรื่อยๆนะคะ แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ